โทเลเบลั่มสมาชิกแก๊งเออิความสามารถเนน Sweet Home เป็นความสามารถเนนสายแผ่พุ่งนะครับสามารถย้ายความเสียหายกับสิ่งของที่โจมตีมาได้ด้วยการใช้มือขวาดูดความเสียหายของสิ่งที่สัมผัสเข้ามาไว้ที่ตัวเองแล้วย้ายความเสียหายของตัวเองเนี่ยไปยังสิ่งที่มือซ้ายสัมผัสได้ในตอนที่ได้รับความเสียหายถ้ามือซ้ายไม่ได้สัมผัสกับอะไรอยู่ก็จะไม่มีผลนะครับเผื่อใครไม่เข้าใจนะอารมณ์ประมาณว่าโทเลเบลั่มนั้นสามารถย้าย damage นะครับทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับร่างกายของเขาเนี่ยไปไว้ที่มือซ้ายได้และถ้ามือซ้ายสัมผัสกับสิ่งอื่นอยู่เนี่ย damage ก็จะย้ายลงไปสู่สิ่งที่เขาสัมผัสด้วยครับให้ดูตามรูปเลยนะครับตอนที่โทเลเบลั่มโดนฮิริกิปามีดสั้นเสียบเข้าที่ขมับของตัวเองนะแต่โทเลเบลั่มนั้นสามารถดึงมีดสั้นออกโดยที่ไม่มีบาดแผลอาการบาดเจ็บใดๆเลยแต่ที่มือซ้ายของโทเลเบลัมนั้นจับอยู่ที่กระป๋องน้ำนะครับปลายมีดสั้นของฮิริกิเนี่ยปรากฏอยู่ตรงกระป๋องน้ำที่เขาจับอยู่นั่นเองพูดแบบให้เห็นภาพเลยก็คือโทเลเบลัมสามารถย้าย damage จากมีดสั้นที่เสียบที่ขมับไปไว้ที่กระป๋องน้ำด้วยร่างกายผ่านไปที่มือซ้ายของเขานั่นเองครับต่อมาครับโนบุนากะใช้ดาบคาตานะมัดกับเชือกนะครับเพื่อเพิ่มระยะโจมตีขว้างเข้าเสียบกลางหน้าผากของโยโคทานิสมาชิกแก๊งเออิอีกหนึ่งคนแต่โทเลเบลัมนั้นใช้มือขวาสัมผัสที่โยโคทานิเอาไว้ทำให้ damage จากดาบคาตานะของโนบุนากะนั้นย้ายมาที่โทเลเบลัมแทนครับแต่ว่าโทเลเบลัมไม่ได้ใช้มือซ้ายสัมผัสกับสิ่งใดๆเลย ทำให้โทเลเบลัมนั้นบาดเจ็บที่มือซ้ายพูดให้เห็นภาพก็เท่ากับว่าโนบุนากะใช้ดาบเสียบไปที่มือซ้ายของโทเลเบลัมประมาณนี้เนาะอันนี้เป็นอีกหนึ่งความสามารถสายป้องกันที่ค่อนข้างเกือบจะสมบูรณ์แบบนะครับโนบุนากะยอมรับเลยว่าเขาแพ้ทางความสามารถนี้แบบเต็มๆเลยเพราะโนบุนากะเป็นสายโจมตีด้วยดาบคาตานะใช่ไหมแต่ถ้าโนบุนากะโจมตีโทเลเบลัมด้วยดาบโทเลเบลัมก็สามารถจับสิ่งของเพื่อย้าย damage ได้ทำให้เขาไม่บาดเจ็บนั่นเอง